เอ้ยโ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 ยสวัสดีทุกชมทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาดูในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกอย่างที่ปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปบอกเลยนะครับว่าใช้ตัวควรใช้ตัวไหนลงดีนะครับไอ้ด่านดังซ่องดังเนี่ย <laughs> ขอเรียกเรียกคำหยาบนะครับเดี๋ยวโดนโดน YouTube นะ YouTube Sensitive นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะว่าตัวอะไรเนี่ยควรลงกับด่านนี้นะอ่ะรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ Fzshop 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 เฮ้ย ร้านอะไรวะ บริการฟาร์มเกมจนเครื่องแทบน็อก เฮ้ย จริงป่ะ รับฟาร์มเวล รับฟาร์มเพชร รับฟาร์มของ กด game pass rate ห้าอู้หูช็อก
เฮ้ยช็อกจริงนะเนี่ย
มีสัตว์เลี้ยงทีเล็กดิสโก้บีเห็นแบบนี้บอกเลยว่าถูกดี
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ทักหาได้ไม่ยาก Facebook มี Fzshop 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 เดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะครับว่าด่านนี้มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอถือสักตัวหนึ่งนะถือสักตัวหนึ่งอึ๊บโอเค ในด่านนี้มันจะรีธาตุทุกๆสี่ สี่ชั่วโมงใช่ปะมันรีธาตุทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ และธาตุเนี่ยมันจะวนๆไปนะ วนเป็นแบบตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็แบบว่าไฟแพ้น้ำแข็ง แล้วก็ธาตุต่อไปก็จะเป็นธาตุธาตุส้มมั้ง จะเป็นธาตุ orange นะครับ หรือเราเรียกว่าธาตุดินนั่นเอง เสร็จแล้วก็ไฟก็จะชนะนะครับ พอชนะเสร็จปุ๊บ ไอ้นี่ก็จะไปเป็นธาตุม่วง ธาตุธาตุหินก็จะชนะม่วงอีก พอธาตุม่วงชนะธาตุเขียวอย่างเงี้ย เออแล้วผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ตัวเนี่ยเอาไปหลายๆธาตุก็ได้ครับ ขอเป็นแค่เออ damage หลักได้นะ ต่อให้แพ้ธาตุมันก็ก็ยังใช้ได้ครับ ยังไหวนะ เออผมเนี่ยได้ลองเสาะหามาให้แล้วนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ย ผมได้ลองลงมาแล้วบ้างแหละ ว่าผ่านคนที่เอาไปเล่นผ่านเนี่ยเขาใช้เซตตัวประมาณไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนทีละตัวทีละตัวเลยนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยตัวแรกนะครับที่คิดว่าเหมาะเนี่ยคือเป็นเป็นตัวนี้ครับฟีเลนฟีเลนเนี่ยจะเป็น damage ธาตุส้มตัวเดียวเลยมั้งที่คิดว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันวางต้นเกมค่อนข้างได้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็ damage ค่อนข้างเยอะเลยถ้าชนะธาตุนะครับ ส่วนเวนัสเนี่ยก็ยังดีนะครับ ตัวนี้มันดีที่ว่ามันตีถังได้เลยไม่ต้องไม่ต้องขายตัวเลยนะ คือมันเอาไอ้ Dynamic เอ โอ อี เนี่ยมันสามารถลากไปได้เลยใช่ไหมมันลากไปได้เลยนะครับ ว่าเราจะตีตรงไหนบ้าง แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า <laughs> เออมัน damage มันไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะนะอ่ะแต่ตัวเวนัสเนี่ยดีนะครับ ใช้สำหรับท้ายเกมได้ แต่ต้องเอาชนะธาตุนะ ชนะธาตุถ้าชนะธาตุเนี่ยมันจะดีนะครับฟรีเลนกับเอ่อเวนัสเนี่ย แต่ถ้าให้เน้นทีละตัวก็คงเป็นฟรีเลนแหละครับ เพราะว่าผม ascend มาแล้ว เออหลายๆคนเนี่ยผมก็เห็นใช้ฟรีเลนกันนะธาตุเอธาตุคีส้มเนี่ย อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวเป็นเป็นธาตุเขียวแล้วกันเนาะธาตุเขียวนี้มีสองตัวที่แนะนำนะครับธาตุเขียวเนี่ยจะเป็นอุนคีเอล่านะครับอุนคีเอล่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ damage หนักมากๆนะต่อให้แพ้ธาตุก็ยังหนักอยู่นะครับยิ่งถ้าชนะธาตุนะ คือโหดมากๆครับ ถ้ายิ่งชนะธาตุนี่จะโหดมากๆนะมันชนะธาตุน้ำแข็งเนาะเออมันจะชนะธาตุน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้เนี่ยพกไปไม่เสียหายนะครับแต่ที่แน่ๆมันมีตัวที่ดีกว่านี้ครับนั่นคือซีกนั่นเองซีกเนี่ยเอาไปแบบโหดจัดๆเลยนะตัวเนี้ยคือโหดมากๆครับใส่เป็นอ่าใส่เป็นตีเบิลก็ได้แล้วก็เป็นดอสนะครับ ถ้าถ้ายังไงก็ลองดูนะทุกคนอยากให้ทุกคนลองดูนะครับ ตัวของซีกเนี่ยสามารถลงได้ผมเนี่ยเอาไปลงตลอดนะครับสามารถลงไหวและลงดีด้วย ซีกนะครับวางต้นเกมเนี่ยผมให้อันดับหนึ่งเลยมั้งเพราะว่าค่าวางมันเก้าร้อยเนาะค่าวางมันแค่เก้าร้อยนะครับเราวางตัดโล่ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวซีกเนี่ยไปตีนะ คือเก่งมากครับเก่งมากและระยะมันไม่น้อยเลยระยะมันไกลมากนะครับและ damage ที่ทำได้เนี่ยสี่หมื่นห้าหมื่นเนาะต่อให้มันจะแพ้ธาตุมันก็ยังอยู่ที่สมาสักสองหมื่นสามหมื่นนะ เออแต่ก็ถ้าชนะธาตุเนี่ยมันมัน มันตีแรงมากๆอะฮะเออ ก็ลองคิดดูอีกทีนะครับ อ่ะพวก part damage หลักๆเนี่ยผมจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวได้นะประมาณสี่ตัวนะครับจะมีฟีเลนอุคิล่าซีกส่วนอีกตัวเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ เป็น damage นะเป็น damage ธาตุไฟครับ นี่เลย อาคาอินุนะครับอาคาอินุเนี่ยเป็นตัวที่ damage ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าถ้าได้ buff All Star เนี่ยจะโหดมากๆตัวนี้ buff All Star คือเก่งมากแล้วตัวตัวเนี้ย ถ้าเอาไปตันใช่ป่ะมันจะมี skill กดด้วย skill กดเนี่ยมันจะทำให้รอบๆเนี่ยวางลาวานะและ damage เนี่ยเยอะมากครับเยอะมากและกันได้ดีมาก damage มันไม่ได้น้อยเลยนะครับแค่มันใช้ขั้น up เยอะนะครับเห็น damage อย่างนี้คือขั้น up มันเยอะนะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ end game สำหรับด่านนี้เลยและมันสามารถลงได้ทุกๆทุกๆธาตุเลยนะครับต่อให้แพ้ธาตุมันก็ลงได้นะเพราะมันติด burn เว้ยมันมีสถานะติด burn เนี่ยคือโหดมากครับยิ่งใครมี All Star คือไม่ต้องสนธาตุเลยนะครับมี All Star นี่แทบไม่ต้องสนธาตุนะ คือเอาไปเลยครับยังไงก็รอดนะ ยังไงก็รอดอ่ะ นอกจากนี้จะมีตัวอะไรอีกบ้างนะครับผมแนะนำเป็นคิรัวครับ คิรัวเนี่ยผมให้เป็น meta meta เลยนะ meta damage ธาตุม่วงนะครับคือผมให้เก่งกว่าซงจินวูเอาง่ายๆ ให้เก่งกว่าซงจินวูนะครับถ้าใครอีโวมาแล้วเนี่ย คือเก่งเก่งเก่าเลยครับเพราะว่าตัวนี้ตีไวมากทุกคนเห็นไหมตีหนึ่งวินะครับและค่าวางเนี่ยแค่เจ็ดร้อยนะครับใครมี buff All Star นะ เอาไปลงได้เลยนะครับลงได้เลยเป็น damage หลักได้เลยนะครับ up ไปถึงขั้นแบบตีแล้วมันตี full เอ โอ อี เลยตี full เอ โอ อี ครับ up เป็น part ของ damage นะผมจะแนะนำ part ของ damage ผม up ไปละเออมันมันรียังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวค่อยรีทีหลังนะครับ <laughs> เอาเป็น part ของ damage นะผมพยายามหา All Star มันอยู่ แล้วก็หาตัวร่าง shiny มาเล่นนะนะ มันก็ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าใครมีเนี่ยแนะนำเลย ใครไม่มีรีบปั้นนะครับรีบปั้นเอามาเล่นได้ เอามาวางได้นะ มัน full เอ โอ อี แล้วมันโหดมาก อ่ะต่อไปจะเป็น part ของตัว sup แล้วนะครับ ตัว sup เนี่ยมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ ตัวพวกนี้จะเป็น S D นะ เอามาวางอัพสองขั้นอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นหนวดดำนะครับ เอามาวางอัพสองขั้นจะช่วย slow แล้วก็ช่วยแช่แช่แข็งนะ ช่วยแช่แข็งและ slow นะครับ สำหรับพวกตัวพวกนี้มันจะเก่งมากๆเนาะ มันจะเล่นได้เลยนะครับ ถ้าใครมีใครใครที่มีมากกว่านี้ผม ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยใช้เป็นเซตแบบนี้ตลอดเลยนะครับซีกอ่ะสมมติว่าเราจะเล่นซีกเนาะ เราจะเอาซีกไปเป็น damage หลัก เราก็ต้องเอาตัวตัดโล่ไปตัวหนึ่งก็จะเป็นเอเลนใช่ป่ะ เอเลนเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก จะเป็นตัวตัว damage รองเนาะ damage รองผมก็เอาเป็นเป็นฟรีเลนเนาะ ฟรีเลนอย่างเงี้ย เอา เอส เอส ไป เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป โอเค เสร็จแล้วก็เอาตัวเงินไปนะ ตัวเงินอยู่ไหนวะ ตัวเงินอยู่นี่ เห็นไหม แค่นี้ก็คือลงได้เลยนะครับซีกเอเลนฟรีเลน แล้วก็เอ่อ เอส เด หนวดดำแล้วก็เงินเนาะ ถ้าเข้าไปเนี่ยตอนนี้มันเป็นธาตุไฟใช่ปะ เอส เด จะได้เปรียบนะ เพราะงั้นจะเน้นอัพ เอส เด นะ เพราะว่า damage มันได้เยอะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับอีกตัวหนึ่งนะ ที่ว่าตัดโล่เก่งๆนะครับ นี่เลยครับเซเลอร์มูน จะเป็นเมอร์คิวรีเนาะเซเลอร์เมอร์คิวรีนะครับ ตัวนี้หาได้จากไอ้ตรง Event Shop เลยนะครับ Event Shop สามารถซื้อได้นะครับ นี่จะเป็น firework ตรงนี้นะ เอามาสุ่มกันนะครับ หรือไม่ก็ลง story ธรรมดามันก็ได้เหมือนกันนะ แต่โอกาสก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวแนะนำแนะนำก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคน ถ้าใครเอาเซตอื่นไปผมผมเนี่ยจะเอาเซตเป็นอาคาอินุไปเนาะ อาคาอินุ เอส ดี นะครับ ผมจะเอาสองตัวนี้เป็นหลักแล้วผมเอาตัวนี้ไปตัดโล่เว้ย ตัวนี้ตัดโล่ เอาคีรัวไป แล้วก็ ตัวหนวดดำหนวดดำอยู่ไหนวะ หนวดดำกับ ตัวเงิน ของเซตผมเนี่ยที่ผมเอาไปลงทุกรอบนะจะเป็นเซตนี้เลยครับ ผมจะคละธาตุถ้าสังเกตเนี่ยผมจะคละธาตุเลยนะ จริงๆอ่ะถ้าถ้าลงไปแล้วมันเปลี่ยนธาตุใช่ปะผมก็แค่เอาตัวในตัวหนึ่งออกแล้วก็วางตัว damage หลักไปเว้ย อย่างฟรีเลนอย่างเงี้ย ผมก็ใช้ฟรีเลนนะเว้ย ฟรีเลนเนี่ยตัวเก่งตัวเก่าเลย ถ้ามันชนะธาตุนะครับ ผมก็จะเอาฟรีเลนไป แต่ถ้าไม่ชนะธาตุก็เอาตัวอื่นไปนะ แต่ที่หลักๆผมจะยึดเซตนี้ไว้นะครับ ก็ผมแนะนำไว้เท่านี้ครับทุกคน อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ เออ อัพ อัพเวล อัพ essence ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ skill tree ก็อาจจะจำเป็นหน่อยละตอนนี้ เพราะว่าด่านมันลงยากมากนะ แต่ผมมาแนะนำตัวที่ควรจะลงให้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะ ใครถูกใจหรือยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ บ๊ายบายจ้า